อ้าวก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ไปทางแฟนเพจนะครับบ่าวอุบลรถไถกันลานน้ำเนกแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ อยู่กับเจ้า เวทเขียว Kubota เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ หน้างานมื่อนี้ก็ พิชิตตอยูคาวานเถาะ ต่อบักยังไงบักยังเอฟ เออล่มไว้ๆพี่น้องเอ้ย หามัน ล่มเขากล้องก็ขออภัย แล้วก็ขอโทษน้ำแน่ โอ้ทียิบเลยวะไม่ต่อยไง คากคาก หน้างานแพ็คโคแพ็คโคครับวันนี้ เล่นต่ออย่างเดียว งานนี่ จำรีบเลยล่ะ โอ้ เฮ็ดแบบบาดเสียวเลยพ่อเย็น ต่อทีแห้งครับ ล่ะ โอ้ย อ่าเดี๋ยวพาเวียนไปเบื้องหน้าเบื้องหันวันก็จะปาดห่างอีกเลยว่าเดี๋ยวมาเบื้องผานดากว่า เขาเศร้า บัวอือโอ้ เบิ่งขั้นพี่ขั้นพี่ขั้นนั้นเขาหนีเหรอ บ่ขี้หายบ่ขี้หายคือกันเด้ ขั้นพ่อใหญ่ก็ได้
อืม อืม ไปเรื่องมันวิชาแล้ว จอดคือกัน
จอดจะได้เขาสิโยมได้ดิ โยมหัวหน้า แบบเต็มโบกเลย น่ะ มันมีจอดรุ่นนี่เฮ็ดเข้าไป ยกล้อขึ้นรถ เอาเองได้บาทหางทกรถบ่
นี่นี่ตามมานี่
โอ้ เฮ็ด อืมนี่นี่นี่โอ้ติงติงแล้วหัวหน้าเฮ็ด เอาได้บันแลนบักเก่งเกียตามเลยแล้วว่า นั่น เฮ็ดเราได้ว่าท่านพี่ว่าท่านท้ายรถว่าท่าน นั่น นั่นนั่น เอ้ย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  จิ้มจิ้ม นั่น ตีเงือต้วนตีเงือต้วนตีเงือต้วน
เดี๋ยววันเสาร์ได้บอกเขากินเขาได้
เอ้า ยอมสามเทือถอยจากแล้วไปตั้งหลักไหม อืม หัว โอ้
เอาเงี้ยเจียวหรอก
ไปล่ะเขาทำล่ะ หมู่ว่าจอดจอกันต้นน้ำมันที่บกเว้ยต้องทอกันดิแล้วว่า หมอนั่นสงสัยหิวเข่าวะ เอา เอาไว้แต่ท้ายคลิปอีกก่อน